เปิดเรตติ้งซ่านเสน่หา กับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เรื่องไหนสนุกกว่ากัน วันจันทร์วันอังคาร ช่องสามเปิดตัวช่องเจ็ดใกล้จบ สูสีแทบขาดใจ เปิดเรตติ้งละครเรื่องซ่านเสน่หา กับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ หลังมิ้นท์ชลิดาพิสูจน์ครั้งนี้ เถียงกันแบบนี้ทั้งประเทศ เปิดฉากตอนแรกก็ได้เสียงชื่นชมกันเลย สำหรับละครเรื่องซ่านเสน่หา ละครใหม่แกะกล่องจากทางช่องสาม แนวดราม่าน้ำดี เพียงแค่ตอนแรกก็ทำคนดูเอาใจช่วยชีวิตของลาลิตา ผู้หญิงที่เคยอยู่ในกรอบของคำว่าลูกที่ดี โดนสามีอย่างคมชาญ ทำร้าย เหยียบย่ำศักดิ์ศรีจนเกินรับไหว ลลิตาตัดสินใจเดินจากมาอย่างกล้าหาญ พร้อมคำตราหน้าว่า ไม่ ท่ามกลางความดูถูกของก้องเกียรติ พ่อที่คิดว่าลูกสาวไม่มีวันเสนอหน้าขึ้นมาทำงานเทียบเท่าผู้ชาย หรือความตายจะเป็นสิ่งที่พ่อต้องการ จนกระทั่งได้พบกับหมื่นไม ผู้ชายที่เปรียบเสมือนลมใต้ปีก เป็นเพียงแสงสว่างหนึ่งเดียวที่ส่องมาถึงชีวิตของลลิตา เรามาดูกันว่าในแฮชแท็กละครเรื่องซ่านเสน่หาบนทวิตเตอร์ว่าจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง หนึ่ง บทพัฒนามากไปสุดมากฉากนี้ ความเจ็บปวดที่โดนกระทำมานาน ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเจ็บช้ำได้ขนาดนี้ บทดีมาก ผู้หญิงไม่ใช่ทาสมันต้องอย่างนี้สิ ลาลิตา สอง ฉันขนลุกมาก ฉากอาปุ๊กกับพี่มิ้นอะ โหย รับส่งกันดีมาก ไต่ระดับอารมณ์คือสุดมากอะ ลลิตากลับบ้านมาคือมีครอบครัวเป็นที่พึ่ง แต่พ่อที่เป็นคนจีนรักแต่ลูกชาย สาม คิดว่าเมียเป็นทาส โอ้ย บทปัง นักแสดงเก่ง สิบเต็มสิบ สี่ ลุ้นเลยว่าตอนต่อไปชีวิตนางเอกจะไปทางไหน พ่อจะเข้าใจโลกมากขึ้นหรือเปล่า ที่สำคัญลุ้นไปกับความรักของพระเอกนางเอก รอดูเลย ชอบค่ะ ขอให้เรตติ้งปังๆ ห้า ความรู้สึกหลังดูจบ ดำเนินเรื่องกระชับไว ตอนแรกงงว่าทำไมไวจัง ยังไม่ทันได้รู้จักตัวละครเลย แต่พอดูจบก็พบว่าทุกตัวละครมีแนวความคิดและจุดยืนที่ชัดเจนมาก ส่วนละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซก็ไม่แผ่ว แต่อยากรู้ว่าใกล้จบจะโดนซ่านเสน่หามาฉุดลังไหม ทำเอาหลายคนตั้งข้อสังเกตถึงสาเหตุว่า เป็นเพราะอะไร เอ๊ะ หรือจะเป็นเพราะว่าคนติดตามอย่างอื่นมากกว่า